นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงปัญหาฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ว่ากระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมการรักษาพยาบาลดูแลประชาชนอย่างเต็มที่โดยสั่งเวชภัณฑ์เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจเตรียมพร้อมไว้แล้วและมอบหมายให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการเต็มที่ด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าได้ติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ในพื้นที่ภาคเหนือและได้รับรายงานจากโรงพยาบาลลำปางและโรงพยาบาลเกาะคาว่าเริ่มมีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเพิ่มมากขึ้นแต่ยังไม่ผิดสังเกตอย่างไรก็ตามได้ให้โรงพยาบาลจังหวัดในภาคเหนือเพิ่มการเฝ้าระวังผลกระทบจากปริมาณฝุ่น PM สองจุดห้า โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบางอาทิผู้สูงอายุผู้ป่วยโรคปอดโรคหัวใจจัดหาเครื่องฟอกอากาศสำหรับห้องที่ดูแลผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางเพื่อบรรเทาผลกระทบในระยะสั้นหากไม่ดีขึ้นจะประเมินสถานการณ์อีกครั้งเพื่อประสานผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดบูรณาการทำแผนเผชิญเหตุรับมือต่อไป
เข้าใจว่ามันเกิดจากหลายปัจจัยอะนะกระทรวงสาธารณสุขเราก็ดูปลายเหตุดูประชาชนที่รับผลกระทบก็ได้ให้ทางแต่ละจังหวัดเฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นคนไข้ที่เป็นโรคปอดเรื้อรังโรคหัวใจแล้วก็ผู้สูงอายุครับผมก็ช่วงนี้ก็ระยะสั้นก็คงใช้เครื่องฟอกอากาศช่วยสนับสนุนก็คงต้องประสานกับทางผู้ว่ากับทางจังหวัดอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเรื่องแผนเผชิญเหตุทั้งหลายก็คงได้เป็นท่านผู้ว่าตัดสินใจกระทรวงสาธารณสุขเราหลักๆเราก็คงดูเรื่องของการดูแลคนไข้ถ้ามีอาการโรคทางปอดเราก็เตรียมเวชภัณฑ์ดูแลรักษาให้ครบครับ
นายแพทย์โอภาสกล่าวด้วยว่านอกจากเฝ้าระวังผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า ยังให้เฝ้าระวังผลกระทบสุขภาพจากอากาศร้อนที่เพิ่มขึ้นด้วยโดยขอให้ประชาชนระวังสุขภาพเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งไม่ตากแดดเป็นเวลานานเลี่ยงไม่ได้ให้ใส่เสื้อผ้าไม่ดูดความร้อนใส่หน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นดื่มน้ำมากๆนฤมลอุดมพรรายงาน